ก็วันนี้นะครับ มีคนให้ผมพามาอัปเดตข้าวโพดนะครับ ก็ถ้าใครท้อชีวิตก็ดูชีวิตผมไว้นะครับ ตกมาตายไปแล้วครับ คือถ้าใครจำได้ชุดใหญ่ที่ว่าน้ำท่วม ข้าวโพดผม ผมไม่ได้มาถ่าย แต่ตอนนี้ผมนั่นดูดแห้งไปทีนี้ก็ตรงนี้เหี่ยวเลยครับ ตรงนี้ที่ดอนนะครับ น้ำแช่ไม่นาน น้ำผมจะเทไปตรงนู้นนะครับ ถ้าถามว่าผมจะเจ๊งได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไม่เต็มฝักแน่นอนครับ ตั้งใจทำอย่างดี แต่ก็เราก็อยู่ใต้ฟ้า เราก็ฝืนธรรมชาติ ไม่ได้อะ ก็เพียงได้แค่ทำใจ ยอมรับ ชะตากรรมไป เอาไว้ให้เป็นประสบการณ์ นาผมมันนาลุ่มด้วย แต่ก็ทะลึ่งอยากลอง จะไปทำแปลงใหญ่ เป็นไงล่ะไอ้หนู <laughs> แล้วดวงผมนะ ให้น้ำเสร็จทีไร ฝนตกใส่ข้าวโพดไอ้การทุกที อีล่าสุดเนี่ยที่ผมเจ็บเยอะเพราะว่าหนึ่งอะผมไล่น้ำอยู่ประมาณ 3 วันครับเนี่ยใบเหลืองหมดเลย แล้วก็ทีนี้ฝนตกตูมเลย ตกติดต่อกัน 3 วัน 4 วันอะ คือไม่แห้ง ร่องที่พรวนอะน้ำอยู่ในร่องที่พรวนหมดเลยเนี่ยเต็มหมดเลย แล้วก็ระบายออกไม่ทัน คืออยู่หลายวันจัด บนดอนยังโอเคยังพอได้ เดี๋ยวมาดู นี่ผมก็เปิดให้น้ำเขาไหลไป ไปไหมนะ เข้าร่องไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่เห็นไหมข้าวโพดต้นยังดีครับ ฝักก็ดีครับ กาบใบผมเหลืองหมดเลย ปุ๋ยไม่ขาด ผมฉีดตลอด ยาทางบงทางใบอะไรดีๆทั้งนั้นครับ นี่ดูดิ ตรงไหนที่ดีก็ดีจัด อ่ะ ดู ตัวนี้คือรอด อันเนี้ย ผมก็เข้าใจ เก็บเป็นประสบการณ์ของตัวเองเว้ย คือแต่มันจะรกแค่ในร่องน้ำนะครับ ในร่องนี้ไม่เท่าไหร่ เนี่ยดูเลยครับเนี่ยรอยคราบน้ำอืด ไอ้ผมก็ไม่เคยทำ บางคนก็บอกไอ้9979ชอบน้ำ ลองดูดิวะมันจะชอบขนาดไหน ไอ้ความคิดของผมก็คือมึงไม่ได้มิดโคน แต่คือเราก็ลืมว่าเราพรวนกบไป น้ำมันเสมอปิ่มอืดแฉะเลย ตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพามาดู ความหายนะด้านใน ชุดที่โดนลมแรงอ่ะ นี่มีโค่นมั่งอะไรมั่งเห็นปะ บทชีวิตเลยผมอ่ะ <laughs> เอ้า คง อ้าวมีนกมาทำรัง ปล่อยเขา หักซะเละเลย คงไม่ได้แล้วครับ ลายละตันก็ให้สะดวกแล้วครับผม เนี่ยดูตรงไหนที่สมบูรณ์เห็นไหมเนี่ยเขียวกบคือผมดูแลแบบดีเลย ถามว่าเสียใจไหมมันก็ไม่เสียใจแต่มันเสียเส้น คือเซ็งอ่ะ คือเราตั้งใจแม่งคือแบบ ผมทำอะไรผมพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ไงนึกออกปะแล้วสุดท้ายก็แล้วแต่ธรรมชาติเนาะ เนี่ยแล้วแต่ดวง ปล่อยมัน ทำใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นี่ผมพาไปดูด้านใน ตรงนี้ยัง นี่ผมเปิดน้ำไว้กันเนี่ย จะด่าเข้าลองไหมวะแป๊บนึงนะครับ โอ้ยอืด เดี๋ยวคงไปเปิดทิ้งไว้คืนนึงก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นี่ ล้ม ที่เหี่ยวเหี่ยวนะผมรอฝนนะเรื่องของเรื่องผมกลัวว่าฝนนะ จะใส่จะล่อผมอีก แล้วผมว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมใส่น้ำอีกนะนี่พอมาดูตรงล่างๆครับเริ่มลุ่มฮะนี่ตรงนี้น้ำแช่เยอะครับนี่ ดูขอบใบครับ เอ้ยเนี่ยตกมาตายไหมทุกพี่ นี่ หมดนี่คราบน้ำเพิ่งจะอื่นๆอยู่นี่ ตาย น้ำร้อนนี่ครับ ขึ้นบนใบเลยครับผมนี่ ยอดแห้ง ดูครับ นี่ตรงไหนน้ำไม่แช่คือโดนน้ำแช่จริงๆครับจากที่ผมสังเกตดูตรงนู้นน่ะตายเลย โอ้ยเนี่ยนะชีวิตเนาะ เนี่ย นี่ครับพามาอัปเดตให้ดูนะครับลูกพี่ แหมถ้ามีคนซื้อไอ้พันแบบขายต้นบดฝักนะแถวบ้านผมขายเลยเนี่ยจริงๆ <laughs> บดไปเลย ได้ทำนา เอานี่ เนี่ยเห็นไหมสังเกตดูของผมเนี่ยหนอนจะไม่มีเจาะใบเจาะอะไรไหมผมดูแลแบบเท่าชีวิต โอ้ย ผมว่าครับเราอยู่ใต้ฟ้าครับมันทำไงได้อะ จำไว้ อย่าทำนาลุ่ม เราไม่คิดฝนมันจะเยอะขนาดนี้ นาผมจะลึกลึกกับเพื่อนอะตรงเนี้ย แล้วก็ดันอิ่มน้ำนานอีก นี่ยิงมาที่ลุ่มครับตรงเนี้ยคือที่ทิ้งน้ำผมอยู่นู่น ระบายไม่ทัน นี่ ลองสู้อีกสักตั้งดีวะ นัดโน้ตฉีดยาไว้ วันที่30นะไม่รู้ฉีดไปจะได้ผลอะไรมากมายเท่าไหร่พวกเราไม่รู้เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูครับสำรวจเนี่ยหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวทางในเหลืองตายเป็นเกาะเกาะเลยครับ จบแล้วครับผมไม่เต็มฝักแน่นอนครับช็อต นี่ ครับ เรียบร้อย นี่ครับเอามาดูข้างในลึกๆเข้าไปเรื่อยๆ เล่นผมอีก ยังไงครับผม เจ็บจี๊ด เดี๋ยวพาเดินออกข้างนอกนะครับ โอ้ย เนี่ยเนาะ เรากำหนดมันไม่ได้ฝนฟ้า ไม่ใช่น้ำในบ่อซัมเมอร์เรา ตรงนู้นครับเนี่ยที่ตายเยอะอยู่ช่วงนู้น ลุ่ม ทีนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ป่าข้าวโพดต้องเรียบเหมือนนาข้าวครับ ทีนี้มาแบบน้ำขังนานด้วย ตรงไหนที่ผมถ่ายไม่เรียบเนี่ย ที่เว้ากลางนะโอ้ตรงนั้นแย่น้ำแช่เยอะ นี่ บทชีวิต ไอ้การละ แต่ผมก็คิดว่า ผมทำเผื่อเจ๊งอยู่แล้วเพราะผมทำครั้งแรกไงอย่างที่ผมเคยบอกแล้วผม ช่างมัน เก็บเป็นประสบการณ์ จะได้รู้ เนี่ยนาเจ้านี้เขาสูงกว่าผมเนี่ยนาผมลึกสุดเป็นนาให้หน้าดิน เป็นล็อกไปเนี่ยต่ำเขาหมด ฝนตกก็คือรับน้ำเราทะลึ่งอะเนี่ยทะลึ่งมาลอง ไม่คิดว่าฝนจะเยอะ น่าจะเสียไป อย่างประมาณโฉนดมัน7แต่เนื้อนามัน6กว่า6 2งาน ผมว่าผมจะเหลือเนื้อข้าวโพดที่ผมน่าจะได้เต็มๆน่าอยู่ประมาณ4ไร่ละ เอา ว่ากันนะ ผมว่าข้าวโพดผมก็สมบูรณ์อะ เนาะดูดิต้นเติ้นใบยันโคนจะแหม่ ตกมาตายครับ <laughs> ชีวิต ลุยต่อสู้ใหม่ จัดไป เนี่ย มด ตรงไหนที่เหี่ยวก็เหี่ยวไว้ ฝนแล้วเมื่อวานก็ทำท่าครึ่งครึ่งไม่ตกผมก็กลัว เฮ้ยไหน้ำจะนั่นวะ อันนี้ระบบ หลังนาน้ำลาด ถ้าน้ำหยดอ่ะ จะง่ายนะผมว่า ไม่ต้องแฉะมากไง เอา ยังไงก็ <laughs> ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับใครจะทำมือใหม่ ก็ นี่ทำให้ดูเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เจ๊งคือว่าเจ๊งปล่อยมันชีวิตคือการลงทุนครับ เจ๊งเพราะทำกินก็ช่างมันนะครับ เราไม่ได้เจ๊งเพราะการพนันใช่ไหม เก็บเป็นประสบการณ์ชีวิตครับ มันไม่ได้มีใคร เทพมาตั้งแต่แรกครับทำครั้งแรก แล้วก็ไม่เคยทำเลยทำกันแต่นาผมก็เพิ่งมาจับลงข้าวโพดครั้งแรกครับเนี่ย ไม่ท้อครับ เกิดมันลุยอยู่แล้วลุยอย่างเดียวครับ เอาเป็นประสบการณ์ไป แล้วก็จำเอาไว้ครับ <laughs> อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณการติดตามรับชมนะครับก็มีพี่คนนึงคอมเมนต์บอกว่าให้มาอัปเดตป่าข้าวโพดหน่อยก็อัปเดตให้ดูนะครับ ลูกผีลูกคนแล้วพี่เอ้ย